เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ni no Kuni Cross World นะครับ วันนี้นะครับพี่ลุงใจดีนะครับจะมาพูดคุยกันเรื่องของ tier นะครับ tier list ของเพชรนะครับว่า ควรจะสุ่มตัวไหนดีนะครับ เพราะว่าในช่วงแรกนะครับที่เพื่อนๆเล่นกันนะครับ ก็จะสามารถสุ่มเพชรนะครับฟรีได้นะครับ10 รอบนะ ซึ่ง ใน 10 รอบนี้นะครับ พี่ลุงก็จะโชว์ tier list ให้ดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยน่าใช้น่าเก็บนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราไปดูอัตราสุ่มกันก่อนละกันนะครับ นี่คืออัตราสุ่มนะครับ ระบบของกาชานะครับ โดยทั่วๆไปนะ อันนี้ไม่นับการสุ่มแบบ 10 ครั้งแรกของเนื้อเรื่องนะครับ ระบบการสุ่มทั่วไปนะครับ ตัวละครนะครับเพชร4ดาวหรือว่าสัตว์เลี้ยง4ดาวเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ 4% นะครับ แล้วก็ใน 4% นั้นนะครับ จะสุ่มนะครับ ออกเป็นตัวต่างๆนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัว3ดาวนะครับ โอกาสที่เราจะได้คือ 36% นะครับ แล้วก็พอเราได้ตัว3ดาวแล้วเนี่ยก็จะสุ่มนะครับ สุ่มว่าเราจะได้ตัวไหนอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยก็คือตัวที่เรา มีโอกาสที่จะได้นั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็น2ดาวนะครับ โอกาส 60% นะครับ ในการสุ่มนะครับ ทั่วๆไปนะครับ เมื่อเราสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราสุ่มได้100ครั้งนะครับ จะเป็นการการันตี4ดาวนะครับ แล้วถ้าเราสุ่มได้200แต้มนะครับ ก็จะการันตีตัวละครหน้ากาชานะครับ อย่างเช่น ตู้กาชาเพชรตู้นี้นะครับ เป็นตู้ซีดาโก้นะครับ ซึ่งจะทำให้โอกาสที่เราจะได้ซีดาโก้เนี่ยมากขึ้นในการสุ่มแบบปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการันตีนะครับ200 แต้มนะครับ เราจะได้ซีดาโก้เลยแบบการันตีเนาะ นะครับ ถ้าใครอยากได้ซีดาโก้เนี่ยก็รีบกันหน่อยละกันนะทุกคนเหลืออีก12 วันนะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็น mechanic การสุ่มนะครับของเกมนะ ส่วน 10 ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวพี่ลุงจะเปิด tier list ให้ดูนะครับ ซึ่ง tier list นี้นะครับก็เป็น tier list ของทางเกาหลีเนาะเซิร์ฟเกาหลีมานะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โดยจะแบ่งเป็น แบบ PVE นะครับ และ PVP นะครับ สำหรับสายฟรีนะครับพี่ลุงแนะนำว่าให้เลือกแบบ PVE ไปก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเลือกเพชรแบบ PVE ได้ดีเนี่ย จะทำให้เราเล่นแบบ PVE ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วคอนเทนต์ของเกมที่เป็น PVE เนี่ย จะช่วยทำให้เราได้รับทรัพยากรนะครับ ในการเพิ่มเลเวลหรือเพิ่มพลังตัวละครเราได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นะครับ พูดง่ายๆก็คือทำให้เราสามารถเพิ่มพลังตัวละครเราได้ง่ายขึ้น ก่อนที่เราจะไป PVP นั่นเอง นะครับอ่ะไปดูกันเลยครับแบบ PVE ครับผม ซึ่งใน PVE นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นเกรด SS นะครับ เกรด S เกรด A เกรด B เกรด C เกรด D และสุดท้ายคือ F นะครับ ซึ่ง monster การันตีนะครับใน 10 roll เนี่ย ที่เราสุ่มได้ฟรี 10 roll เนี่ย มันจะมี monster ระดับ rank A มาด้วย 1 ตัวเสมอ นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็เลือกเอานะครับว่า อยากจะได้ monster rank A ตัวไหนนะครับ โดยพี่ลุงแนะนำให้ ดูนะครับ skill ของ monster นะครับว่า monster rank A ตัวนั้นเนี่ยทำอะไรได้บ้าง มันเหมาะกับตัวละครของเราหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับดูนะครับว่า ตัวอื่นๆนะครับที่ได้มานะครับเป็น monster rank อะไรบ้าง นะครับ ใน 10 ตัวที่เหลือเนี่ยมันจะมี rank อื่นๆผสมกันนะครับ บางครั้งก็จะเป็น rank D 1-2 ตัว แล้วก็เป็น rank F ทั้งหมดเลยนะครับ หรืออาจจะเป็น rank C 1 ตัวนะครับ rank D 1 ตัวแล้วก็เป็น rank F ทั้งหมดเลยนะครับ ในช่วงที่เพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆจะสามารถใส่เพชรได้ทั้งหมด 3 ตัวนะ ใน 3 ตัวนี้นะครับพี่ลุงก็แนะนำว่านะครับ ตัวแรกเนี่ยเราจะใส่เพชร monster ที่เป็น rank A อยู่แล้วนะครับ ที่เหลืออีก 2 ตัวเนี่ย ก็ แนะนำเพื่อนๆว่าควรจะเลือก monster rank ที่ สูงสูงหน่อย เพราะว่า monster rank ที่สูงเนี่ย skill ของ monster เพชรเนี่ยก็จะค่อนข้างดีไปด้วยตามลำดับ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนเลือกนะครับให้ดู rank ไปก่อน นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆเนี่ยบอกว่าโหพี่ลุงครับ ผมไม่ซีเรียสเรื่อง rank มากครับ แต่ผมซีเรียสเรื่องธาตุมากกว่าอ่ะก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะเลือกนะครับ monster rank นะครับมันอาจจะเลือกว่า ตอนที่เราสุ่มเนี่ย เราจะเอารอบนี้แล้วนะครับ ก่อนที่จะเลือกรอบนี้เนี่ยให้ดู monster ตัวอื่นๆนะครับ ก่อนว่า skill ของ monster ตัวนั้นๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ monster บางตัวเนี่ย skill เนี่ยเป็น skill โจมตีนะครับแล้วทำให้เกิด damage over time นะครับอย่างเช่นตัวมังกรนะครับพ่นไฟแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสติดสถานะเผาไหม้ นะครับ เจ้ามังกร rank C นะครับเจ้ามังกร rank C นี่ก็ออกมาบ่อยใช้ได้เลยนะครับ พี่ลุงก็ได้มาค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ เจ้านกนะครับเจ้านกนี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับ login 7 วันนะครับก็จะแจก เจ้าวัวนะครับ วัวธาตุมืดนะครับตัวนี้นะซึ่งเป็น monster rank C นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องหา monster rank แสงหรือว่า rank มืดธาตุแสงหรือธาตุมืดขอโทษครับธาตุแสงหรือธาตุมืดเอาไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่า เดี๋ยวพอ7วันเขาจะแจกวัวธาตุมืดครับธาตุมืดธาตุแสงเนี่ยมันจะแพ้ธาตุมืดนะครับส่วนธาตุมืดก็แพ้ธาตุแสงนั่นเองเนาะ นะครับ ในที่นี้นะครับไฟจะแพ้ไฟจะชนะ ธาตุไม้นะครับธาตุไม้ชนะน้ำแล้วน้ำไปชนะไฟนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการเลือกพี่ลุงแนะนำว่าควรจะเลือก monster ชุดเซตที่เราสุ่ม monster มาเนี่ยควรจะเลือกตัวที่มี rank สูงๆหลายๆตัวหน่อยเช่นอาจจะมี rank A 1ตัว rank C 1ตัวหรือว่า rank D 1ตัวนะครับอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าเกิดว่า บางรอบเนี่ยเป็น rank A 1ตัวแล้วก็มี rank F 8ตัว rank D ตัวเดียวอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะ ยากนิดนึงนะครับ แล้วก็อยู่กับคลาสตัวละครที่เพื่อนๆเลือกด้วยนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่าเพื่อนๆเนี่ย เลือกคลาสตัวละครอะไรนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลือกคลาสตัวละครนะครับ ที่เป็นสายโจมตีหรือสายแท้งนะครับ เพื่อนๆอาจจะพี่ลุงอาจจะแนะนำให้เลือกตัวที่มันเป็น support นะครับ หรือว่าตัว damage เพราะว่าตัวเราเองสามารถแทงได้อยู่แล้วแต่ถ้าเราเลือกตัว ที่มีพลังป้องกันน้อยนะครับพี่ลุงก็แนะนำให้เลือกตัวละครที่ อาจจะเป็นเพชรสายแท้งนะครับเพชรสายป้องกันเพื่อมี skill ในการช่วยเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มเติมนั่นเองนะ เอาละครับอีกส่วนหนึ่งนะครับจะเป็น Tier List เพชรนะครับของ PVP นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่เป็นสายเติมนะครับ เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ย คอนเทนต์ PVP เนี่ยมันยังไม่โผล่มาเนาะแต่ในช่วงหลังๆถ้าเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับแน่นอนว่าเกม MMO เนี่ยมันก็จะมีคอนเทนต์ประเภทที่ว่า Guild War นะครับหรือไม่ก็เป็น Arena นะครับซึ่งจะมา PVP กันนะครับตรงนี้เพชรเนี่ย ก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Tier List เพชรนะครับแบบ PVP มีตัวไหนดีๆบ้างนะครับตามนี้เลย เอาละครับก็จะเห็นได้ว่ามีทั้ง SSS นะครับระดับ SS แล้วก็ระดับ S แล้วก็ระดับ A เนาะ ต่ำกว่าระดับ A เนี่ยก็ เรียกได้ว่าไม่คู่ควรแก่การกล่าวถึงแล้วกันสำหรับ PVP นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ไปดูนะครับว่า มีตัวไหนที่เราจะสามารถหาหรือว่า สุ่มมาได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยก็ตัวซีดาโก้นะครับ ตัวซีดาโก้เนี่ย PVP เนี่ยเป็นระดับ S นะครับแล้วก็ ใน PVE นะครับ PVE ก็เป็นระดับ S เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ไว้ใจได้ นะครับ เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆที่กำลังจะเล่นเกม Ni no Kuni Cross World นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ